สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นายฮ้อยเคนคนมักหาครับผมเมื่อนี้ พามาเล่นเขื่อนลำปาวครับผม แพภูสิงห์ครับมาเบิ่งบรรยากาศครับผม นี่ครับมาประมาณสี่โมงแลงนะครับ ออกตอนเช้า มื้ออื่นครับผม มื้อนี้ก็วันที่สามวันวันอาทิตย์นะครับ วันที่สาม มาตกปลาสวายเขื่อนลำปาวครับผมเปลี่ยนบรรยากาศ นี่ครับเบ็ดเฮาอุปกรณ์หลาย ไปครับ ครับจังหวะนี้ก็รอไต่มารับนะครับ น้ำเบิ่งครับน้ำ น้ำขุ่นน้ำแดงหน่อยนึงนะครับเพราะว่าฝนตก ไปไกลครับผม ไปครับถ้าเบิ่งตอนขึ้นแพครับผม
แต่ไอ้
เออ
เสียบมันหลอกหน้าไป
ครับผมขึ้นมาแพเรียบร้อยแล้วครับ มาเบิ่งว่าสีมานกันบ่เนาะ ขึ้นนี่ แพภูสิงห์ครับผมนี่แพเพิ่น งามพอพ่อใส่ได้ครับผมค่าแพห้าร้อยบาทครับผม แต่ว่า บางแพก็สามร้อยนะครับนั่นแพสามร้อยแพเพิ่นมาเลยครับสามร้อยอันนี้ยังแพเจ้าอื่นครับผม ผมก็บ่แน่ใจว่าแพหยัง นี่ครับกำลังเตรียมเบ็ดครับผม ไปครับเดี๋ยวขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์ครับผมถ้าเบิ่งสูตรเหยื่อเฮาครับผม เหยื่อเหยื่อมาตาเฮา
แช่น้ำก่อน
นี่ครับผมมาเบิ่งสูตรเหยื่อ เฮาครับผมไป
กะทิใช่ปะ กะทิอยู่เซเว่นไหน ละ ละ ละอันดับแรกเลยครับเรามาแช่หัวอาหารด้วยกะทิก่อน ในถุงเซเว่น
อยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หาให้
เราแช่หัวอาหารนะครับ นี่แช่ไว้ด้วย กะทินะครับกะทิยังบ่บอกนะครับเพราะว่าเขาบ่เขาผมเป็น
ชนะ
โฆษณา อืมเขาได้เขาเดี๋ยวมีโอกาสกะทิได้เขามาร่วมกันนะครับเพราะว่า บ่โดนนะครับจังน้อยนี่แหละ
แต่ที่ยังก็ได้ครับ
อืม
ว่าถ้าเป็นยี่ห้อนี้นี่ดี
แม่น เข้าเขาเด้อ เข้าเขาเด้อ นี่ครับ เอาให้มันเขาเนื้อหน่อยก่อน กันกัน หัวอาหารครับกะทิมันกับเขาเนื้อกันแล้วตอนนี้เขามาใส่ขนมปัง แบบแรกใส่ขนมปังก่อนเลย ใส่เพื่อ ให้ขนมปังมันมีกลิ่นของหัวอาหารแล้วก็ มีกลิ่นของกะทิมากขึ้นนี่เขาใส่ไปเลย ขนมปังมื้อนี้เขาใส่ประมาณ สี่ห้าปอนด์ครับ ใส่ห้าปอนด์ ขนมปังเขาเข้ากันกับหัวอาหารแล้ว จะเป็นมันยากครับพี่น้อง ไฟเขียวนี่เห็นตั้งไหนครับตัดตั้งไหนกัดเลย อืม ขยะเก็บน้ำเด้ออย่าถิ่มตัวถิ่มเด้อพี่น้องเด้อนะครับรักษา ธรรมชาติซอยกัน เพราะว่าบางคนเฮ็ดแล้วก็ทิ้งเลย มักง่ายครับอย่านะครับแบบนั้น นี่เอากะเทลงไป อ่าเทลงไป เดี๋ยวผมก็จะกวางไว้ตีใต้นี่นะผมก็เหยียบอยู่นี่ เนี่ยบ่ให้มันเสียไปไส เนี่ยผมก็จะกดกุเล่กุเล่มันเข้ากันจักหน่อยก่อนแล้วเราจะใส่อีกซองหนึ่ง ภาษาอ่าผู้เฒ่าเพิ่นเว้ากันเนาะ นี่แล้วก็จะมีอ่า อันนี้เป็น Fishing Roll ไผ่เขียวสูตรหนึ่งประเทศไทยเออผลิตในประเทศไทยได้ครับ ทุกมื้อนี้เนี่ยตกปลาครับประเทศนอกมันบ่กินดอกปลามันหู้ปลามันก็เลือกกินเนาะคืออย่างอาหารไทยมันก็กินอาหารไทย เอออาหารลาวก็กินอาหารลาวจังซี่ ปลาอังกฤษก็กินอาหารอังกฤษแฮมเบอร์เกอร์ไปซั่น แต่ว่านี่ ปลาสวายไทยนี่ มันต้องกินไข่เขียวแล้วก็ อ่า ไข่เขียวแล้วก็ขนมปัง บอกเลยนัวๆครับ ผมสิใส่บ่หลายได้ใส่ครึ่งหนึ่งพอนี่มันเป็นผง มันเป็นหัวเชื้อจังหน่อย เฮ็ดให้เหงื่อแตกดีอืม ทางโฆษณาเพิ่นโฆษณามาดิ ผมก็บอกจากโฆษณามาอีกเที่ยนึง นี่กดแล้ว นี่ขาดบ่ได้กันครับเดี๋ยวใส่ใส่สุดท้ายนี่เขาใส่ ขาดบ่ได้คือกันนั่นนี่ แยมโลนี่ผมมักสูตรนี่ที่สุดเลยนี่กับสูตรนี่ ผมก็เลยได้เอามาผสมกัน ใส่น้ำกันเลยผมชอบแฮง รู้สึกว่า
เยี่ยเกี้ยง
ใส่สองสูตรนี่นี่รู้สึกว่าค่อนข้างเข้าดีนะครับสำหรับปลาสวายค่อนข้างเข้าดีมากๆเลยอยู่ที่เฮาแล้ว
ขยะ ขยะอย่าทิ้งมั่วซั่วเด้อครับเด้อ
แม่นครับขยะมีแค่ยะยะ ขยะ ขยะจะถิ่มหมดส่วนเด็ดขาดเลยนี่ยำโลใส่ลงไปเฮาใส่บีบบีบบีบ ยำโลนี่เฮ็ดมาจากขนมปังนะครับขนมปังที่ว่า ขนมปังคนกินน่ะเอาง่ายเลย กินได้เลยครับกินได้เด้ อาหารปลาทุกชนิดเลยนะครับคนกินได้ทุกอย่างยกเว้นไส้เดือน แต่บางคนมันก็นิยมเอาไปกินได้ไส้เดือน ไส้เดือนนี่มันเอาไปกินอยู่ คือยังกุ้งฝอยแล้วเนาะบางคนมาตกปลานิ่นใส่กุ้งฝอยก็กินกุ้งฝอยแล้วเทียตกปลาว่าได้ ก้อยกุ้งกินก็มีพี่น้อง
ภาษาอีสานนั่นเนี่ยขี้เกียจเรียน
เออภาษาอีสานขี้เดือนเด้อไส้เดือนมันไส้เดือนนั่นแหละไส้เดือนไส้เดือน
ไปไปให้เก็บไป
เดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่ได้ฮอดนี่ อันนี้คือ ทีเด็ดมากๆครับ ลำหอมไม่ใส่ไม่ได้ ขาดเข้าไปเหมือนขาดใจครับเหมือนต่อชีวิตลมหายใจเลยนะครับสำหรับเหยื่อ สูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่เฮาได้คิดค้นขึ้นมาแต่ว่าอันนี้ไปซื้อเพิ่นมาดอกบ่ได้คิดค้นเอง คิดค้นแค่ว่าเอามาผสมกันซื่อๆเอาหยังมาผสมกันเนี่ย เนี่ยผมก็ใส่ไปแค่ครึ่งนึงก่อน เพราะว่าผม ใส่รำอีก ขนมปัง เนี่ยเอายอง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 มันก็จะบ่เข้าเข้ากันดีปานใดหรอกครับขันปั้นแต่ว่าขันปั้นผมว่ามันสิละเอียดโพดมันสิบ่มีเศษขนมปังผมก็เลยบ่ค่อยมักโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไปแล้ว ผมก็เลยบ่ค่อยมักปั้นให้มันละเอียดปานใดนะครับสำหรับเหยื่อตกสวาย ผมมักให้มันเป็นผงๆจังซี่มันยัง ว้าย มีตัวเป็นโดนของเพิ่นว่า เหยื่อดีตีแล้วนอนเออ เนี่ยนี่หน้าตาเงี้ยเขาก็ประมาณนี้ครับ เอ่อ อันนี้คือ กราบมะพร้าวนะครับของแถมจากร้านเขาต้องใส่ของแพงครับต้องใส่ของแถมกับว่า
อืมรอบนี้
นี่นี่นี่
เอาตังค์เลยเอาตัวที่ใส่มาเลย
ใส่เบิดเลยครับ
เหยื่อเหยื่อสบาย ซับบ่ถือไหม
โอ้ไม่ได้โตเลยว่ะ
สองตัวแล้วมัน ขนาดจิบ่แย่ดอก
มีแววแล้วมีแววแล้วแบบ
เบิดขึ้นแล้วเป็นแนวนี่
โอ้แต่ว่าถ้าถ้าตัวน้อย ครับลงเบ็ดได้ครบพอดีครับผมมาแล้ว เตรียมแล้วครับบ่รู้ว่าตัวใหญ่บ่แต่ว่าส่งบ่ใหญ่ปานใดครับผม สบายปอก ดักบ่เนี่ย
ร้อย
ดักวะ เอาลงไต แรกครับ ใส่เครื่องโล่ครับผม อ้าวเสือใส่งามครับผมประประมาณเกือบบ่ถึงโลปานใดดอกครับ
บ่รู้
แต่ก็ ใหญ่เติบครับผม ระวังมันดิ้นเด้อน่ะ
อืมประมาทหลายผ่ามาจับ
เตรียมแล้วครับทันได้คำอยู่ลงเบ็ดได้ เพิ่งแล้วบ่ถึง สิบห้านาทีครับ ฟังกันก็กินนะครับกินสามสี่เทื่อหลุดครับผมแต่ว่าน่าจะตัวน้อยครับ ไปครับผม อ่าตำแรกแหกมันก่อนค่ำคืนนี้
<laughs>
เอาละครับ อาจจะสวายป๊อก นั่นนั่น มันเจอเร่งแล้วครับ เออ หลุดซ้ำครับผม <laughs> เมื่อกี้ตึงจักหน่อยนะครับแต่หลุดเรียบร้อย
มาแล้วครับแต้มแรกน่าจะใสสวยครับ เยอะมาเยอะมาเยอะมา โอ้โห คันโกงดีเป็นตะนายครับ ปวดแขนมาปวดแขนมา โอ้นี่ครับนี่ครับ ไม่ใส่ไงเด้อนั่นเจียน โอ้น่ะไงนั่นไงเด้อนั่น
มีไซส์นะครับ
บ่ต้องเบรกมันปล่อยมันออกแล้วย้ำมันออก
มีไซส์มีไซส์
มาแล้วมาแล้ว
ค่อยเอ็มไว้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ครับ
สวยๆด้วยครับสวยๆครับ
มีไซส์
นี่ครับปลาเข้ามาแล้วสายเสือกแพ้ใส่เสือกแพ้ใส่
นี่นี่นี่
ดึงมาพี่เออดึงมาทางพี่ ให้เกมพี่ละ
จุ่มลงไว้จุ่มลงไว้แล้ว มันขึ้นมาเลยเจ้า
จุ่มลงไปอีกครับ
จุ่มไว้ จุ่มไว้ไปนะ อย่าสวมลงเดี๋ยวเดี๋ยวมันคืน ตักตักตัก ตัก ตัก
เรียบ
เรียบร้อยครับ
เ
สองโล
ไซส์ครับมีไซส์
สองโลกว่า สามโลอยู่ดอกมั้ง
สองครับ
นี่ครับงาน
นัดนัดเล็ก
เล็กนะเล็กกับซีโร่เหรอ
เออ
ไซส์มีไซส์แต้มสองโอ้
มาแล้วปลาดุกเขียนลำเปล่า อ๋อ ใหญ่ครับใหญ่ครับสวยๆเลย
โอ้กอประสอดวะเหยียบรุด
เกือบตัวนี้ เป็ดบ่เขา
สะบัดสองสามเทียน ก็เหนียวอยู่
อยู่ทำงานแล้วเว้ย ตำรวจ
เอาแล้วครับผม เตรียมสองมา ติดติด เตรียมสองมาตีครับกินนาเกาขั้นเกา
แต้มสองคันเดิม
ระวังเด้อ
ตำรวจตกน้ำมีเจ้าเลยด้วย
จัดจัดจัด
โอ้ไฟสวย ไปดีไ
ก๊อบตัวก๊อบตัวตักตัวใดตัวตักตัวแน่ <laughs> ตัวตักตัวอยู่ในเสือกวะ ระวังระวังค่อยๆส่วนลงไปส่วนลงไปสงัดงัดอื้อ
สวยงาม สองอย่างครับ
เรียบร้อยครับ
ฮาโลมีให้เห็นครับ
เรียบร้อย
เดี๋ยวตักฮาโล
บ่สิบพุ่นแล้ว
เนี่ยเนี่ยตักหาโลครับผม
ใครพักเสียท้อง
อ่า อ๋อตัวใครเต็มท้องแล้วครับในรุ่นนี้
อ่าได้กิน
ครับผมพันกอบเราจีซับครับผม มันกินค่อยๆบ่รู้ว่าปลาหยังนะครับ
เออ มันใจตึงมันใจตึง
เอา one
โอ้
two three
ปากใส่ซ้
อยู่ ฮะ
คนละตังนี้ฮี คนคนละตังนี้ บ้าเลี้ยวกูสามสิได้ปางซี่ว่ะ บ้าเลยวะมันกินมันกินมันมุนนี่แม่
อืม ไปครับผม ครับผมมาเบิ่งแนวกินแลงเราครับผม ได้ปลาสวายน้อยมาตัวหนึ่งรุ่น โลเกือบโลแล้วครับ สิมา เอ่อจิ้มจุ่มบ่หรือหยัง
ข้างหม้อไว้
ต้ม
จิ้มจุ่มจิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่มครับ นี่
ลวกจิ้มลวกจิ้ม
ลวกจิ้ม เครื่องเครื่องพร้อมนะครับ เครื่องซื้อมาเรียบร้อย รู้อยู่แล้วครับว่าต้องได้เลย เลยซื้อมา <laughs> นะครับ เดี๋ยวเรา เฮ็ดผักก่อน เดี๋ยวปลาสวายเรามันคาวเนาะ ท่าลุ้นครับผม ตอนแล่นเนื้อ ลุ้นปลาไปนำ
ข้างใน
โอ้ยมันทางที่มันยังหมดเฉยๆเลยว่ะ เออ โอ้ฟังคำใจดี
ฮะ แม่น
นี่ครับข้าวแลงเราครับมื้อนี้ครับ เซียนอินดี้
ไอ้น่ะ นี่ดิ
โอ้เสียดายเนาะ
เซียนเทวดากำลังดังไฟครับผม
เออใส่อะไรก็ได้ เนี่ยเงี้ย
รุ่นจิ้มจุ่มเลยว่านี่แม่ ก็ทำมันตังว่า ดึงมาสั่งเนี่ย
ซ้ำเลยมาซ้ำตัวนี้ก็สั่ง
แม่น
อี
ประมาณนั้น ไอ้ไอ้ไอ้ตักนะ
อันนี้เซียนกอบกับครับ แผนกตักปลา อันเซียนประเคน
เอ้า
กำลัง เฮ็ดเหยื่อปลาอยู่
ปกติมันสิมีฝาห้องสาดเลย
ครับอย่าง มันมีมันมีเจ้ามือมันเลย เอาอะไรมาคล้องไอ้เจ้า
เด็กยากนะ บอสิปิ้งปลาอยู่
โอ้มีบักหลายอัน
ครับบรรยากาศครับมื้อนี้ครับ
ยังไงเดี๋ยวไปอย่างเงี้ย
เมนูหยังครับมื้อนี้ครับ
อันนี้หวยเมกอันนี้บ้านเฮามึงกับเบิ่งมือกูนั่นเป็นหยังกูเชียงไปทางใดกูเชียงไปหัวมึงสะพานกูตรงไปพูด บ่ได้เลี้ยว
ครับผมเอาเอาแนวข้าวมันออกครับผัดสวาย เขื่อน เนี่ยขาด
ใช่ลงไป
สวบ
ขนอใส่ไปนี่เจ้า
ใช่ได้สองก้อนเลย เดี๋ยวเราไปของเอามาขี้หอม
ครับนี่ครับเมนูนี้ครับผม ปลาสวายครับ
ตัวกิน
อันไม่ใส่อะไรเจ้า
ต้มมันน้ำมันร้อนสดแซ่บๆครับผม
อันนี้
ครับกำลังต้มไข่ครับ หาหน่วย
โอ้ย
เซอินดี้ นี่ครับบรรยากาศเขื่อนลำปาวครับผม กลางคืนครับ
ขอบคุณไอ้
ถือว่าบรรยากาศดีครับผม
ใช่แล้วครับ
เสียงเกงกำลังปั่นเนี่ยครับ
ได้ไหมครับ
ประมาณนี้ครับ แล้วก็วิ่ง วิ่งประมาณ สิบห้าเส้นครับ เออ
ไข่ต้มครับ โอ้ น้ำเดือดครับฟดปุ๊บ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 นะครับแซ่บครับแซ่บๆนำกันครับผม
นะครับผมผ่านกรอบซับครับผม ปึ๊กเฮ้ย
ว่าแล้ว
ใส่ใส่ใส่เอ็นนี่ใส่
กินเนาะ
มาสับแล้ว มาสับแล้ว
ใส่เอ็นเอาครับผมพัดกรอบแก้มือครับผมเมื่อกี้ขาดครับเออ
อยู่วะ
เช็คสายน้ำเออหมุนดึงสายเบิ่งเออเห็นบ่ ฮะ
ไอเกมไอเกม
ไอเกมของเก่าไอเกม
ไอเกม ไอเกม
เอ้ยคันนี้กินครับผมนี่ เมียนไอ้แต่ว่ารอรออีกรอบนึง เบิ่งทางพุ่นก่อนครับผมทางพุ่นเยอะอยู่
อืม เทวดาคือได้แต่ปลาซิวเถอะ
ว่านแล้ว
พ่อสู้ ติดเนียนบ่
เนื้อตักเลยทั้งหลังไม่เจอ
อันนี้สบายเลย เออ ไซโล่นี่นะครับ นี่
ไปเลยดิ
ก็นี่เม
เอ้ยตอนระวังมันดินถือขา เอาครับ หลังนี้มีอาการนะครับเมื่อกี้แต่ว่าไข้ไปแล้ว
ใส่กระสัง
เจอซับครับปุ๊บอืม มันจะได้เตรียมยังไงวะอ่า มัน หาขีด มันหาขีดครับผม
สองกิโล
ครับผมมาเบิ่งตอนเช้าๆ เขาข้างๆนะครับ ตัวน้อย ตัวน้อยหลาย ฮะ <laughs> เบิ่งเบ็ดสอดแจ้งครับผม ใส่เงี้ยยังบ่เจอครับ ครับบรรยากาศตอนเช้า แพหนึ่ง ภูสิงห์ ถ้าผู้ใดมาเรียนเบ็ดสั้นนะครับเบ็ดสั้นเล่นหน้าตรง หน้าตรงแล้วก็ขวา ขวามือเล่นได้ แต่ฝั่งนี้ยังอยากติดไหลอยู่ครับ ติดต่อไหลอยู่ฝั่งซ้าย แต่ฝั่งขวาเล่นได้ครับฝั่งนี้ ครับผมตอนเช้ามาเจอกันเยอะอีกแล้วครับ แต่ว่าน่าจะบ่ใหญ่ปานใดครับผม เบ็ดเราก็เริ่มทยอยเอาขึ้นนำแหน่แล้วครับ นี่ครับมาเบิ่งไซส์นี้กัน ลากลอกดีแห้งหลายครับผมตัวโต บ่ปานใดดอกครับ ตักว่า ก้อนแหนมาน่ะ
ว่ามันเลย มันหมานครับ วันนี้ โอ้ ใส่จุ่มจิ้ม
มันมันครับรอบเช้า
โอเคมันหมานครับ รอบเช้าครับ
นี่ สวายเขื่อนลำปาว ตัวไม่ใหญ่ครับแต่ว่าเด็กโอ้ยก่อดังมาด้วย
โอเค ครับ
เอาครับพันเจอเอาอีกแล้วครับผม ก่อนสิเมียบ้านเมื่อซองเฮา คือเป็นตาตึงแท้
ตัวเพลงหาว่าเขาดีครับวะ
ยาวไปครับ โอ้ เหมือนเดิม ใส่ยกลอย
ครับพันเจอเยอะอีกแล้ว ตัวน้อยเขาจัดกันครับผม
เย้
เนี่ย ก็หลังนะครับ เบ็ดโฟมใหญ่
เซียนเหรอวะ
มันมาวนเหยื่อครับวนเหยื่อเราเม็ดโฟมใหญ่มันเลยกว่าหลังไปครับผม ครับผมสรุปผลงานตอนกลับห้องครับผมนี่ ปลามาขึ้น รุดกระไรครับผมมันบ่ค่อยอยู่นะครับ นี่มันไส้ปอกครับผมสองตัวโลสามตัวโลครับ อันนี้ก็รุ่นสองโล สองโลครับผม ครับบรรยากาศแพสวยแล้วครับเดี๋ยว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นายเคียนคนมาหาน้ำเด้อครับพี่น้องเอ้ย นี่นะครับเดี๋ยวพามาเที่ยวมาเบิ่งบรรยากาศอีก ไปครับผม